วันนี้ฮะทุกคนเชื่อไหมครับว่าจากข้าวเกรียบธรรมดาเนี่ยที่เป็นของฝากตามต่างจังหวัด หรือแม้แต่ขายตามตลาดทั่วไปเนี่ยวันนี้ฮะมีคนคนหนึ่งที่เขาสามารถสร้างรายได้จากข้าวเกรียบได้ 1 ล้านบาทต่อวัน วันนี้ฮะผมจะพามาคุยกับนักธุรกิจท่านหนึ่ง ที่เป็นเจ้าของข้าวเกรียบที่ขายตามตลาดเนี่ยแล้วสามารถสร้างยอดขายได้
ชิมได้เลยนะคะ
1 ล้านบาทต่อวัน และมีผู้ติดตาม TikTok มากกว่า 200,000 คน วันนี้ฮะพามาชมกันกับคุณจูนสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
พี่จูนสวัสดีครับ พี่จูนครับเดี๋ยวช่วยแนะนำหน่อยว่าพี่จูนทำอะไรเป็นใครมา
ได้เลย ชื่อจูนนะคะ ปราณชลีภูผาลีค่ะ เป็นเจ้าของข้าวเกรียบเฮเดฟาร์มนี่เลยค่ะ
ครับผม เฮเดฟาร์มคืออะไรครับพี่
เฮเดฟาร์มเอาจริงไหมสมัยก่อนมันเป็นชื่อเกมที่เป็นไวรัลแบบว่าเป็นชื่อเกมยอดฮิตสมัย
อืม อ๋อเกมเฮเด
ใช่
อ่า
ทีนี้พี่มีโอกาสได้เปิดร้านขายของฝากที่เขาใหญ่เมื่อ
ครับผม
8 ปีที่แล้ว
ครับ
แล้วเสร็จปั๊บพี่ก็เลยตั้งชื่อร้านว่าอะไรดีว่าที่มันเกี่ยวกับ
อืม
เกษตรเกี่ยวกับพืชผัก พี่ก็นึกขึ้นได้ปิ้งงานก็ชื่อเฮเดฟาร์ม
เฮเด เฮเดฟาร์มจุดกำเนิดมันมาจากไหนครับพี่จูน
เฮเดฟาร์มได้ไหม
เฮเดฟาร์มจุดกำเนิดมันมาจากไหนครับพี่จูน
เฮเดฟาร์มได้ไหมจุดกำเนิดก็คือเป็นชื่อร้านขายของฝากสาขาแรกของพี่ที่
ใช่ อ่า
เขาใหญ่ปากช่องในปั๊มน้ำมันปตทกิโล7ซึ่งปัจจุบันยังเปิดขายอยู่
ยังเปิดอยู่กี่ปีแล้วครับ
ปีนี้เข้าสู่ปีที่8
แล้วเฮเดฟาร์มอะครับพี่
เฮเดฟาร์มข้าวเกรียบเฮเด
อืม
ก็คือตอนแรกอะพี่เอาข้าวเกรียบที่เป็นแบบกลุ่มชาวบ้านนะคะทำขายแล้วมาทำการตลาดร้านแค่2
ครับผม
เมตรเล็กๆค่ะที่พี่ทำแล้วก็รับของชาวบ้านมาขายทำตลาดไปเรื่อย
อืม อืมอืมอืม
ขาดทุนมั่งเจ๊งมั่ง ปกติแล้วก็มี
<laughs> ปกติของคนทำธุรกิจพี่
แล้วก็ขายไปขายมาก็ได้กำไรบ้างขาดทุนบ้าง
อืม
ก็ทำมาเรื่อยๆนะคะก็ยังเชื่อมั่นอยู่ว่า
ครับ
ข้าวเกรียบเห็ดหอมเนี่ยจะเป็นที่รู้จักให้กับคนทั่วไปได้
ครับผม
ด้วยรสชาติแล้วก็ความแผ่นบางกรอบเป็นเอกลักษณ์จนกระทั่งเข้าวัดไร่ขิงปีแรก
ครับผม ครับ เออ
ปีนั้นเป็นไวรัลมากแต่ณตอนนั้นที่ยังไม่รู้จักแบบว่าการตลาดที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็นเพจเป็นอะไรเลยเพราะว่าได้จากลูกค้าที่ซื้อกินแล้วบอกต่อแล้วเผอิญว่ามีอินฟลู
อืม อืม
คนหนึ่งนะคะน้องพูดได้ไหม
พูดได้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 เลยครับ
พูดได้ใช่ไหม ช่องน้อง
พูดได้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 เลยครับ
พูดได้ใช่ไหม ช่องน้องแพรเคพีตาลอนแหลกค่ะซึ่งเขามาถ่ายไปแล้วก็ที่วัดไร่ขิงรอบนั้นก็ต้องขอบคุณน้องแพรมากๆเขาเป็นจุดเริ่มต้นของพี่ที่วัดไร่ขิง
อ่า <laughs> อันนี้เดี๋ยวเจอปีนี้ช่อง Smallgobig
เจอปีนี้นะคะเจอกับช่อง Smallgobig ได้นะคะโอเค
<laughs> ครับผม
แล้วทีนี้พอวัดไร่ขิงใช่ไหมพี่เปลี่ยนป้ายเป็นสีเหลืองโน่นนี่นั่นเสร็จปั๊บคนก็มาซื้อแล้วก็มีการบอกต่อบอกต่อก็ทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น
อืม อืม ครับผม อืม
แล้วมันก็มีปัญหานะ
เอาเหรอเจออุปสรรคเหรอ
ใช่ เจออุปสรรคพอเราทำข้าวเกรียบเห็ดหอมแล้วแบบว่าพ่อค้าแม่ค้าเนาะเขาก็เอามาขาย
เจออะไรครับพี่ ครับผม
แล้วก็เขียนว่าข้าวเกรียบเห็ดหอม
อ่า
ป้ายสีเหมือนกัน
มีคนทำตามของพี่อย่างนี้เหรอ
เรา จะใช้ว่าทำตามไหมมันพี่ก็มองมุมนี้ว่าคนขายไก่ทอดอ่ะ
อืม
มันก็มีอย่างทั่วไปได้
อืมอืม
แต่พี่เราต้องตีโจทย์ยังไงปึ้ง ให้คนจำภาพของ Hay Day Farm ให้ได้แต่พี่เราต้องตีโจทย์ยังไงปึ้ง ให้คนจำภาพของ Hay Day Farm ให้ได้
ครับผม
อันนั้นคือโจทย์สำคัญของพี่มากๆเลยตอนนั้นแบบท้าทายมากพี่เหนื่อยกับการทำแบรนด์อยู่ประมาณครึ่งปีเพราะว่า
อืม อืม
ใช้คำว่าถ้ากรีดเลือดพี่ตอนนี้เป็นคำว่าเฮเดเฮเดเฮเด
อืม
เอาจริง
<laughs> แบบว่าถึงจุดอิ่มตัวไหมในตอนนั้นน่ะแบบ
ตอนนั้นนะ ตอนนั้นอิ่มตัวไหม มันไม่อิ่มตัวเรียกว่าเป็นการท้าทายความสามารถของตัวเองพี่เป็นคนชอบตั้งเป้าด้วยสิตั้งเป้ากับตัวเองว่าไม่เป็นไรเขาขายได้มันเรื่องของเขามันสิทธิ์ของเขาเราไม่ไปละลานใคร
ครับผม อืมๆ ครับผม
แต่ว่าเราจะทำยังไงให้แบรนด์เฮเดฟาร์มข้าวเกรียบเฮเด
อืม
ติดหู
ครับอา
แล้วก็
อาให้ชื่อ Hay Day เนี่ยมัน outstanding มาจากคนอื่นเพราะว่าใครๆก็ขายข้าวเกรียบเห็ดหอมได้ถูกใช่ไหม
ถูก ได้ใช่นั่นแหละคือ point เลยที่ทำให้พี่เริ่มตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นกับแบรนด์ข้าวเกรียบเฮเดอย่างจริงจังจนกระทั่งมีข้าวเกรียบรสเฮเด
เออ ครับผม อา จนกระทั่ง ฮะ
อยากคนเห็นจากคลิปเนี้ยอยากให้ฟังนะคะแล้วตั้งใจฟังดีๆว่าข้าวเกรียบรสเฮเดอ่ะเกิดจากอะไรข้าวเกรียบรสเฮเดอ่ะเกิดจากอะไร
ข้าวเกรียบรส Hay Day เหรอพี่คือปกติมันจะมีข้าวเกรียบเห็ดหอม
ถูก ใช่แล้วก็
แล้วก็มีรสต่างๆของพี่
รสนิ้วนี่นั่นอย่างเงี้ยเป็นสาหร่ายรสยอดมะพร้าวอ่อนรสอะโวคาโดแต่สุดท้ายแล้วเรามีข้าวเกรียบรสเฮเด
เออ เออ ครับ
เกิดจากลูกค้านั่นแหละ
จริงเหรอ
พอพี่ทำให้ลูกค้าเข้าใจคำว่าเฮเดฟาร์มเฮเดฟาร์มแล้ว
เออ เออ
ลูกค้าน่ะเป็นคนเดินเข้ามาแล้วสั่งข้าวเกรียบรสเฮเดตอนนั้นพี่ขายอยู่หน้าร้าน
เออ
แล้วลูกค้าเดินมาถามว่าเอารสเฮเดหนึ่งเห็ดหอมหนึ่งมันม่วงหนึ่ง พี่รสเฮเดรสเห็ดหอมน่าจะเป็นตัวเดียวกันนะคะตอนนั้นน่ะเราก็เลยอธิบายลูกค้าไปจนเจอแบบเนี้ยลูกค้าถามตลอดตลอดตลอดเวลาพี่ไปออกบูธอ่ะวันนั้นนอนหลับตื่นขึ้นมาปิ๊งขึ้นได้เอาวะกูจะทำข้าวเกรียบรสเฮเดนี่แหละวะ
<laughs> ครับผม อืม
เพราะว่าลูกค้าถาม
<laughs> ครับผม อยากลองชิมเลยเนี่ยพี่
อ่ะได้เดี๋ยวไปชิมกันเลย
อามา
คือจริงๆอ่ะรสเฮเดอ่ะเป็นรสที่
ครับผม
คือตกผลึกระยะเวลาเดินทางของเส้นทางการขายข้าวเกรียบของพี่8 ปี
อืม 8ปีกว่าจะได้รสนี้
ใช่กว่าจะได้รสนี้
บ้าถามจริง
จริง จริง
นานมาก
เนี่ยอ่ะพี่ให้ดูแพ็กเกจก่อน เนี่ยอ่ะพี่ให้ดูแพ็กเกจก่อน แพ็กเกจของน้องเนี่ยจะเป็นถุงสีดำโลโก้ทองนี่คือรสเฮเดนะคะ
ครับผม
แล้วก็จะเป็นรูปเห็ดหลายตัวผสมกันก็คือ
อา
เป็นรสเห็ดหอมทรงเครื่อง
อาคือยังคงความ original ของเห็ดหอมอยู่แต่ว่าเราส่งเครื่องมันขึ้นไป
ถูก ใช่
อา
แล้วก็คือท้ายของพี่อะเก็บ research ข้อมูลลูกค้าว่าลูกค้าคนไทยนะกินรสไหนชอบแบบไหนชอบข้าวเกรียบสไตล์ไหนเอามารวมกันอยู่ในรสเฮเดรสนี้
ครับผม อา
เป็นรสเฮเดที่เป็น signature ของข้าวเกรียบเฮเดฟาร์ม
เพราะฉะนั้นใครที่อยากลองชิมนะต้องลองมาจัดแล้วข้าวเกรียบเฮเดย์ฟาร์ม
ใช่โอ้ยไม่อยากบอกเรื่องยอดขายก่อนอุบไว้ก่อนเดี๋ยวพาไปชิม
อาเดี๋ยวพูดไว้ก่อนเรื่องยอดขายแต่ว่าเดี๋ยววันเนี้ย
ขอข้าวเกรียบเฮเดแบบใส่แบบนี้
มีถามแน่นอนฮะว่ายอดขายเท่าไหร่แล้วพี่จูนเขาใช้กลยุทธ์อะไรนะทุกคนรอติดตาม
แต่ว่า ใส่ถุงแบบนี้มาเดี๋ยว
และตอนนี้มีทั้งหมดกี่รสครับพี่จูน
ตอนนี้มี8รสชาติค่ะ
อาเห็นได้ข่าวว่าตอนนี้มีโรงงานอยู่ที่เขาใหญ่
ถูกพี่เป็นแค่แม่ค้าคนหนึ่ง
อืม
ที่เกิดจากการรับมาขายทำการตลาดนู่นนี่นั่น สร้างแบรนด์ให้ลูกค้าจดจำ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ขยับมาทำโรงงาน
อืมอือ
กำลังจะได้รับมาตรฐานอย.แล้วเร็วๆนี้
ครับผมโอ้โฮยินดีด้วยครับพี่จูนแล้วตอนอย่างตอนทำโรงงานอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เจออุปสรรคอะไรไหม
โอ้โห
โอ้ ตอนอย่างตอนทำโรงงานอย่างเงี้ย เจออุปสรรคอะไรไหม
โอ้โห
โอ้เพราะว่าโรงงานนี่แบบปัญหามันเยอะมากนะพี่ทั้งเรื่องของมาตรฐานความสะอาดสินค้าสต็อกของ
เอฟ
ingredient ต่างๆ
สุด
สารพัดอะ
สุด แต่ก็อีกแหละมันวนมาถึงเรื่องพี่อะชอบทำอะไรใหม่ๆที่มันท้าทายตัวเองแบบเหมือนกับว่าเราไปต่อได้ไหมอะถ้าเราไปต่อได้
เออๆๆ
คุณก็ไปถ้าเกิดคุณไปต่อไม่ได้คุณกระจอกว่ะ
อืม
มึงอ่อนว่ะ
เออ เออ
เออมึงจะหยุดแค่นี้เหรอ
เคยเจอช่วงไหนไหมที่แบบรู้สึกว่าแบบ อุปสรรคสุดๆเลยแล้วแบบ struggle สุดๆเลยไปต่อไม่ได้อะ
ตอนทำรถเฮเดย์อะ
ตอนทำรถเฮเดย์อะพี่
จะเลิกทำแล้ว
จริงเหรอ
อ่ะพี่เก็บรวบรวมข้อมูลมา8 ปีอะจนได้รถนี้
อืมๆ
แต่ถ้าทำจริงๆตอนคิดสูตรจริงๆระยะเวลา3 เดือน
อืม
ใช้ทำของเสียทิ้งหมดไปก็น่าจะเกือบเกือบครึ่งแสนเพราะว่าทำแล้วมันก็เสียทิ้งอ่ะมันไม่ใช่เอาใหม่ล้มเอาใหม่ซื้อวัตถุดิบมาใหม่ทำใหม่
ฮะ บ้า สูตรเฮเดย์นี่ลงทุนไปเกือบครึ่งแสนเลยเหรอพี่
ใช่ มันยากนะก็คือพูดไปเดี๋ยวคนอาจจะไม่เชื่อแต่ทำไมถึงเกือบครึ่งแสนมันเป็นแบบนี้
อืมๆๆ
มันยากนะก็คือพูดไปเดี๋ยวคนอาจจะไม่เชื่อแต่ทำไมถึงเกือบครึ่งแสนมันเป็นแบบนี้เวลาวัตถุดิบอะที่เรานำมาทำอะมันเป็นซื้อในราคาปลีก
อือๆๆ
ไม่ได้ซื้อในราคาส่งถูกไหมเราเอามา test ทดลองทำจำนวนไม่ได้เยอะเกือบ10 รอบอยู่
ครับผมอืม
มันก็เลยทำทิ้งทำทิ้งทำทิ้ง
ข้าวเกรียบล็อตหนึ่งมันแบบจุดเริ่มต้นการทำมาจากอะไรอะพี่เพราะว่าปกติมันก็จะมีข้าวเกรียบปลาข้าวเกรียบอะไรแต่ข้าวเกรียบเห็ดอะนะครับ
snack ต่างประเทศอ่ะเขาจะเป็นแป้งมันฝรั่ง
อืม
ทำมาจากมันฝรั่งแต่บ้านเราอ่ะเมืองไทยอ่ะเป็นเมืองที่มีแป้งมันสำปะหลังเยอะเราก็เลยต้องการจะ
อืม
adapt ให้แป้งมันสำปะหลังที่มีในบ้านเราเนี่ยออกมาเป็นขนมแล้วก็มีรสชาติหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์โน่นนี่นั่นนะคะใช่
ครับผม อืม ครับผมมาแล้วตัวเฮเดย์
และนี่ก็คือรสเฮเดย์ค่ะ
ขอ
อ่ะ
อนุญาตชิมนะครับ
เดี๋ยวให้พิธีกรเราชิมก่อน
โอเคอืมอืมหอมมากเลยพี่แล้วก็กรอบมากเรารู้สึกว่าแบบมันไม่เหมือนข้าวเกรียบปกติที่ผมกินอะอันนี้มันจะแบบ crunchy แล้วมันมีความบางที่แบบว่าความรู้สึกผมคือแบบบางไม่บาดปากแล้วก็อร่อยแล้วก็
ตากล้องอยากชิมไหมตากล้องอยากชิมไหมคะ
เคี้ยวได้ <chuckles>
ฮะ
ไม่
อ่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
อ๋อแฟนคลับเหรอพี่
มาชิมได้นะคะมาเร็ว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 
<chuckles> มา
สวัสดีค่ะ
<laughs> เดี๋ยววันนี้มีต้องมาคุยกับพี่จูนด้วยว่าทำยังไงให้คนติดตาม TikTok อะ มากกว่า 200,000 คนนะตอนเนี้ยที่เกษตรแฟร์รู้สึกว่ามี3บูธเลยใช่ป่ะครับ
มี4จุด
4จุดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ4จุดใช่ปะ
ทำไม 4จุดเลยอะ
ก็คือตอนที่พี่ขายที่กาชาสวนลุมอ่ะ
ครับ
พี่มีแค่2จุด
อืม
แล้วลูกค้ารอนานมากกาชาสวนลุมเมื่อกี้ที่ผ่านมาตอนเดือนธันวา
อืม อ๋อ กาชาด ใช่เพิ่งผ่านมา
ใช่แล้วทีนี้ปรากฏว่าลูกค้าเข้าไม่ถึงค่อนข้างเยอะ
อืม
ลูกค้าที่จะมาซื้ออ่ะ พี่ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นในบางเขตเนี่ยแอเรียมันก็อยู่แถวๆโซนกรุงเทพถูกปะ
อืมคนเยอะเหมือนกันนะเงี้ยอืม
ก็เลยถ้าอย่างนั้นลง4 จุดแล้วกัน ให้ลูกค้าแบบได้เข้าถึงได้ง่ายไม่ต้องรอนานใช่
อืม อ่ะ
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็น4จุดที่เห็น
อยากรู้ว่าพี่อย่างกาชาดอย่างเงี้ยขายยอดขายหมดเท่าไหร่พี่
ยานกาชาดใช่ไหมยอดขายอยู่ประมาณเกือบ5 ล้าน
ฮะ
ใช่ใช่
ถามจริงพี่
ใช่จริงๆจริงๆก็แบบว่าเห็นไหมพี่ก็ยังใจฟูไม่หายเลยพี่ไม่คิดว่า
5ล้านเลยเหรอ
คือพี่ไม่ค่อยได้มาขายในกรุงเทพอะ
เออ
แล้วความคาดหวังของพี่อะมันไม่ได้คิดว่าจะถึงขนาดเนี้ยแล้วเสร็จปั๊บ
อืมอืม
พอมาจริงๆคนแบบมาแบบมาบอกต่ออร่อยบอกต่ออร่อยแล้วมากันแบบ
อืม เออเออ
ก็ทำให้ได้ยอดเกือบ5 ล้าน
เกือบในเวลากี่วันนะพี่กาชาด
9 วัน
9 วัน5 ล้าน
ใช่ ใช่ค่ะ
บ้า บ้าไปแล้ว
ก็ รถเฮเดย์ขายได้วันละตันอะ
วันละตันเหรอพี่
ใช่ค่ะรถเฮเดย์รถเดียวอะ
ข้าวเกรียบเนี่ยนะวันละตัน
รถมาแกะรถเฮเดย์ที่เราได้กินกันอะ
พี่ยอดขาย5 ล้านขายได้วันละตันข้าวเกรียบโหเลยนะ
ใช่ เฉพาะที่พี่ขายเองที่งานยังไม่รวมกับสาขาแฟรนไชส์
อืม อ๋อทุกวันนี้คือพี่จูนมีเปิดแฟรนไชส์ด้วย
มีสาขาแฟรนไชส์ด้วย
อืม
แล้วคือตอนแรกที่พี่เปิดแฟรนไชส์เลยนะความกรอบความคิดพี่ mindset พี่ครั้งแรกเลยอะพี่แค่คิดว่าเอ้ยกูขายข้าวเกรียบ
อืม
ได้เงินเลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงลูก
ครับผม
ส่งลูกเรียนหนังสือได้
อืม
แล้วพี่ก็อยากให้คนอื่นเนี่ยเอาข้าวเกรียบเนี่ยไปขายแล้วก็มีเงินเลี้ยงแล้วก็
อืม
support ครอบครัวของเขาเหล่านั้นได้เหมือนกันตอนแรกพี่คิดแค่นี้เลยตอนพี่ขายแฟรนไชส์นะพี่ก็คำนวณต้นทุนคำนวณอะไรอย่างเงี้ยให้แฟรนไชส์เลยนะว่าทอดข้าวเกรียบ5
ครับผม อืม
โลหมด5 โล
อืม
ได้กำไรเท่าไหร่
ก็คือเราคิดมาให้เสร็จสรรพเลยสำหรับคนที่อยากเอาแฟรนไชส์ไปเปิดเนี่ยว่าถ้าเขาสั่งไปปุ๊บ
ถูก ใช่
ต้นทุนเท่าไหร่
ใช่
เรามาขายเสร็จปุ๊บจะได้กำไรเท่าไหร่ต่อรอบอย่างนี้เหรอฮะอ๋อแล้วผมอยากรู้ว่าพี่เพราะว่ากว่าที่จะมาทำแฟรนไชส์ได้เนี่ย
ใช่ ค่ะ
ทำแฟรนไชส์ก็ไม่ง่ายเหมือนกันอ่ะ
ไม่ง่ายแต่
ใช่
พี่บริหารแฟรนไชส์แบบพี่ใช้ใจบริหารน่ะพี่
อืม อืม
ไม่ได้มองมุมพี่ว่าพี่ต้องได้อะไร
อืมอืม
พี่มองว่าเขาไปอ่ะแล้วเขาจะคืนทุนเมื่อไหร่
อืม
แล้วเขาจะได้กำไรไหม
ครับผม
แล้วเขาได้อะไรเขาเปิดแฟรนไชส์ไปเขามั่นใจกับเราในการทำธุรกิจ
อืม อืม
เขาจะได้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับพี่สมมุติคนดูทางบ้านสนใจจะเปิดแฟรนไชส์เฮเดย์อย่างนี้เขาต้องกำเงินมาเท่าไหร่พี่
ก็แฟรนไชส์เฮเดนะคะชุดแฟรนไชส์มินิอยู่ที่ 25,000 25,900
ก็คือกำเงินมา 25,900 สามารถเปิดแฟรนไชส์เฮเดย์ได้ละ
ใช่ค่ะ เป็น kiosk 1 เมตร 80สำหรับชุดลงตลาดนัดและชุดลงงานอีเวนต์ในจังหวัดไม่ว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตใช่ไหม
อืม อืม
งานลานเบียร์ที่เป็นแบบว่าคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตเล็กๆ
มีคอนเสิร์ต
ตลาด market fair อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ
ครับผม
เอาเซตเนี้ยไปตั้งแล้วขายได้เลยรับประกันนะคะ ว่าเคาน์เตอร์ของพี่เคาน์เตอร์ของเฮเดนั้นสวยเด้งสะดุดตาแน่นอน
สวยเด้งสะดุดตารับประกันแน่นอนนะเพราะฉะนั้นวันนี้ฮะใครที่ชมข้าวเกรียบเฮเดย์แล้วเนี่ยลองชิมแล้วอร่อยเนี่ยเราชอบถูกใจอยากเอาไปขายต่อรับไปได้เลยนะทุกคนเพียงกำเงินมาแค่
ใช่ ใช่ค่ะอ่ะ
26,000
26,000ทอน100
<laughs> มีทอน100
ใช
ครับผม
่ พี่เพิ่งเป็นที่รู้จักจริงๆอ่ะเริ่มจริงๆอ่ะเมื่อ2 ปีที่แล้วแล้ว6 ปีที่ผ่านมาพี่อยู่ยังไง
เออ เออใช่เนี่ยอดีตเพราะว่ามัน6 ปีที่มัน6 ปีที่ว่างเปล่าอ่ะ
ใช่
พี่
พี่พูดไว้ว่าพี่ไปขายนมเปรี้ยวสี่แยกไฟแดงชุดละ 100แล้วพี่เดินไหว้รถทุกคันเลย
เออ เออ
ให้ช่วยซื้อนมเปรี้ยวพี่อ่ะ
เออเออ
จนมีเงิน เก็บ ถอยรถป้ายแดงได้หนึ่งคัน
ฮะ
จริง
แล้วนี่ฮะ
จริง
จากขายนมเปรี้ยว
ใช่
ตรงสี่แยก
เดินขายนมเปรี้ยวแยกไฟแดง
เออ
เดินขายไหว้พี่คะนมเปรี้ยวไหมคะชุดละ100ขายอย่างนั้นอยู่3 เดือนมีเงินเก็บถอยรถป้ายแดงได้คันหนึ่ง
คนดูคลิปนี้เสร็จไปขายนมเปรี้ยวกันหมดแล้วนะ
<laughs> ตอนนั้นมันโควิดตลาดงานแฟร์งานอะไรที่เราเคยลงอ่ะมันปิดหมดเลยยกเลิกหมดเลยอ่ะประกาศยกเลิกหมดช่วงนั้นเนาะ
เออ อืม อ๋อแปลว่าข้าวเกรียบก็ไม่ได้ขายเหมือนกันนะพี่
ไม่ขายช่วงนั้นอยู่ก็มียิง ad นะแต่ว่าก็มันก็ไม่ได้ปังอ่ะ
มันไม่ปังเข้ามาออฟไลน์
ใช่
อ๋อใช่ผมเชื่อว่าเด็กๆส่วนใหญ่นะทุกวันนี้ก็จะมองว่าอยากเข้ามาจอยออนไลน์
อืม
ออนไลน์ยิง ad ออนไลน์ยิง ad อะไรเงี้ยแต่ว่าเอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ทุก product เหมือนกันที่มันจะเหมาะมันก็อยู่ที่สถานที่แล้วก็ target ด้วยของ product นั้นๆนะ
ใช่ใช่ค่ะมันต้องเหมาะสมทั้งเรื่องของช่องทางที่มาแล้วก็ทิศทางการตลาด
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง คนที่ทำอะไร passive income อ่ะมันต้องมาจากหลายช่องทาง
อืม อ่าเออเออเออใช่
เผื่อช่องทางนี้ เฮ้ยมันตันหรือว่าช่องทางนี้ไม่ดี
อืม
ช่องทางนี้ไม่ไหวเรามีอีกสองสามตัวเลือกที่เรายังอยู่ได้ของเราอ่ะ
เออคือผมอ่ะยังไม่เข้าใจอยู่เลยนะเอาจริงๆแบบว่าหมายถึงยังไม่เข้าใจในระบบเพราะว่าพี่สามารถที่จะเปิดได้หลายๆแฟร์ในวันเดียวกัน
อือหือ
พร้อมกัน
อือหือ
ทั่วประเทศอย่างเงี้ยคือ ระบบมันทำยากมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นออฟไลน์ด้วยอ่ะ
พี่ทำได้คนอื่นก็ทำได้
เออทั้งต้อง train เด็ก train พนักงานเรื่องความเชื่อใจเรื่องของตัวเงินอีกอะเพราะว่าบางคนเขาไม่กล้าขยายสาขาเพราะเขาไม่กล้าให้เด็กจับเงินนะพี่
พี่รับเด็กเข้ามาพี่ดูเรื่องของ mindset ก่อนเรื่องความคิดก่อน
ครับ อืม
แล้วก็ ประวัติการทำงานแล้วก็เอามาสอนเรื่องการขายพี่ฟังเด็กเยอะ
อืม อ่า
พี่ฟังเด็กพี่เยอะมากกว่าพี่พูดให้เด็กฟัง
ครับ
พอพี่ฟังเยอะพี่ก็จะมาจับประเด็นแล้วพี่จะมาตกผลึกได้ว่าอ๋อเด็กคนนี้มีความคิดแบบนี้เด็กคนนี้มีปัญหาแบบนี้
อืม
เด็กคนนี้อย่างเงี้ยแล้วพี่ก็ค่อยๆค่อยๆเอาตัวพี่อะไปสอนแล้วไปซึมซับให้เขาไว้ใจพี่
อืมอืมอืม
เออไม่มีปัญหาเรื่องเด็กเพราะว่าถ้าจะขยายสาขาเรื่องคนนะสำคัญ
อืม จริง
อืม
ยากมากเลยนะพี่ให้แบบเขาซื่อสัตย์กับเราด้วย
ใช่
คุมยากมากครับอืม อันนี้ชื่นชมในความเก่งของพี่จริงๆเลยนะเพราะว่าผมก็เป็นเคยเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบ มาขายของอะไรอย่างเงี้ยลองขายแล้วก็อาจจะขายไม่ได้ดีหรือว่าขายดีบ้างแต่ว่าก็แบบ อยากลองขยายสาขาอะไรอย่างงี้เหมือนกันแต่ก็ ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
control เรื่องเด็กใช่ไหม
ใช่มันไม่รู้จะทำยังไงแบบว่ามันกังวลไปหมดอะพี่ แล้วก็เรื่องหลักๆก็เรื่องเงินนี่แหละจะยังไง
เราต้องมีสต็อกเรามีสต็อกของเราแล้วก็พี่อะรายได้เด็กพี่อะพี่จะทำให้เขาได้รายได้ที่เหมาะสมกับความเหนื่อยของเขา
อืม
แล้วเด็กที่อยู่กับพี่อะ เขารายได้เท่าเนี้ย เขามีที่บ้านต้องดูเด็กบางคนนะอย่าลืมนะบางคนต้องคอยเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่พ่อป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลทุกเดือนลูกต้องเรียนหนังสือลูกไม่สบายถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่มีเงิน support ที่บ้านเขาอะ
อืม
ทำไงขโมยเงินในร้านอยู่แล้ว
อืมอืม อืมอืม
เพราะมันไม่มีทางเลือกแล้วกูไม่มีตัวเลือกแล้วที่บ้านกูก็เดือดร้อน
เออ อืม
แต่เด็กของพี่อ่ะมีเงินเก็บพี่สอนเด็กในเรื่องของการบริหารเงินแล้วรายได้ที่ income เข้ามาพี่เด็กแบ่งเปอร์เซ็นต์ยอดขายให้เด็ก
อ่า
เด็กพี่มีเปอร์เซ็นต์ยอดขายจากยอดขายที่มันถึงเป้าทุกวัน
ครับผมเท่ากับว่าพี่ก็คือใจเขาใจเราอะ
ถูก
จากที่สัมผัสได้จากการคุยกับพี่อะผมรู้สึกว่าพี่ค่อนข้างดำเนินธุรกิจด้วยจากที่สัมผัสได้จากการคุยกับพี่อะผมรู้สึกว่าพี่ค่อนข้างดำเนินธุรกิจด้วยใช้คำว่าใจเขาใจเรา
อืม
คือถ้าเขาได้แล้วเขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้แล้วก็รวมถึงว่าไม่ได้แค่ให้เงินเดือนที่เขาสามารถอยู่ได้อย่างเดียวพี่ยังให้เปอร์เซ็นต์หลังจากความสามารถของเขาด้วยยิ่งเขาทำเป้าถึงยอดได้พี่ก็จะให้เปอร์เซ็นต์เขาเยอะขึ้น
ใช่ ใช่ สกอตสกอตสกอตถามหน่อยดิ
อ่ะ
ค่าคอมสูงสุดวันละเท่าไหร่
ผมเคยได้ค่าคอมสูงสุด4,500
วันละ
วันละ4,500
วันละวันเดียวนะได้4,500
แล้วเราทำงานเป็นไงเกือบตาย
โอ้โหเหลืองเลย
เหลืองเลยตอนนั้นทำที่งานไหนครับ
<laughs> งานบางพลีครับผมสมุทรปราการ
ที่บางพลีสมุทรปราการยอดขายเท่าไหร่วันนั้น
ยอดขายวันนั้นเหรอ300,000 300,000
โอ้วันละ300,000ยอดขายวันนั้น
ใช่
ได้4,500อันนี้แค่ต่อคนนะพี่
ใช่ คนใช่ค่ะ
แล้วมีอีกกี่คน
หน้าร้านนั้นมีอยู่ประมาณ5 คน
อ่าโหก็เยอะอยู่นะ20,000นะ
ใช่ 20,000 ก็ 8%ของยอดขาย
สองสามหมื่นนะเออ เออเอออ๋อพี่ให้8%
ใช่แล้วเขาหารกันแต่ว่าก็คือต้องถึงเป้าแต่ถ้าเกิดว่าไม่ถึงเป้าไม่ได้เยอะขนาดนี้มันก็ไม่เหนื่อยไง
ครับผม อืมอืม อืมอืม
ถ้าเกิดว่าขายได้ยอดน้อยเด็กก็ไม่เหนื่อยเด็กก็เข้าใจเด็กที่จะเข้าใจทุกคน
ครับ โอเคครับพี่จูนได้ครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่จูนอีกรอบหนึ่ง <laughs> แล้วสวัสดีอีกรอบขอบคุณครั
ใช่ ได้ครับยินดีมาก ค่ะ
บ